สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับเนาะแล้วก็สวัสดีผู้รับชมนะครับที่เข้ามา ดูใหม่นะครับเนาะก็ ขอ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับกับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มนะครับวันนี้ก็ อาจจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ การเลี้ยงหนูนานะครับเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป สมควรที่หรือเหมาะสมนะครับที่ ผสมพันธุ์หนูนา อายุกี่เดือนดีนะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็จะมาแนะนำในเกี่ยวกับการ ใช้หนูอายุกี่เดือนนะครับตัวเมียกี่เดือนตัวผู้กี่เดือนนะครับที่จะ เอาลงผสมพันธุ์นะครับเนาะก็ สำหรับตัวผมนะครับเนาะสำหรับตัวผมที่ผมได้ทดลองนะครับสำหรับตัวเองนะครับ ก็จะใช้ตัวเมียอายุ3เดือนนะครับเนาะ แล้วก็ตัวผู้4เดือนนะครับทำไมต้องใช้ตัวเมีย3เดือนนะครับเนาะ ก็สังเกต ก็คือมันเหมาะสมนะครับมันกำลังสมบูรณ์นะครับช่วงเหมาะสมนะครับหนูอายุยังไม่มาก เกินไปนะครับเนาะเพราะว่ามันเข้าคู่แล้วเกิดความเคยชินนะครับเนาะแล้วก็ตัวผู้ทำไมถึงใช้4เดือนนะครับเพราะว่า1มันก็เป็นช่วงหนูโตนะครับ ตัวผู้ตัวโตนะครับใหญ่แล้วก็ เหมือนจะทำงานได้ดีนะครับช่วงระยะนี้นะครับเนาะอาจจะใช้ตัวผู้5เดือนได้ไหมพี่ก็ใช้ได้ครับเนาะใช้ได้ครับ6เดือนได้ไหมก็ได้ครับขอให้ตัวผู้ที่ ตัวใหญ่กว่านั่นเองนะครับเนาะอย่าให้เล็กกว่าตัวเมียหรือสูสีกับตัวเมียนะครับ สังเกตก็คือถ้าใช้ตัวผู้ตัวที่ใหญ่กว่ายิ่งดีนะครับเนาะในการผสมพันธุ์มันอาจจะทำให้ ติดไวหรือติดง่ายนั่นเองนะครับ <coughs> บางท่านก็อาจจะใช้ตัวเมีย2เดือนนะครับ ตัวเมีย1เดือนนะครับเพราะว่าลงผสมเลยนะครับมันก็ได้นะครับเนาะ มันก็ตามเทคนิคแต่ละฟาร์มนะครับไม่เหมือนกันนะครับมันก็ให้ความรู้แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าจุดมุ่งหมายนะครับคือ ลงผสมพันธุ์หนูแล้วให้หนูติดมีลูกนะครับเพื่อเราสามารถที่จะไปต่อยอดได้ในอนาคตนะครับเนาะก็คลิปนี้ก็มาแนะนำนะครับผมก็แนะนำให้ตัวเมีย3เดือนตัวผู้4เดือนนะครับก็ดูลักษณะยังไงนะครับที่หนึ่งมันก็จะมีความแตกต่างอยู่แล้วนะครับเป็นสายพันธุ์หนูนานะครับเนาะมันอาจจะหนึ่งอาจจะ รูปทรงนะครับรูปทรงจะดู เขาเรียกว่าอะไรไม่มีแผลหรือ อ้วนเกินไปนะครับเราต้องสังเกตนะครับบางทีหนูอ้วนเกินไปนะครับอ้วนเกินไปไม่ดีนะครับ มันจะทำให้ติดลูกยากนะครับเนาะแล้วก็ดูมานะครับขนนะครับสมบูรณ์นะครับเราดูตาเปล่าว่าโอเคหนูสมบูรณ์เนาะคือขนอาจจะมีเงาเงางามๆนะครับ บางท่านบอก หนูสีดำสีแดง มันแตกต่างกันยังไง <coughs> นะครับมันไม่แตกต่างนะครับมันเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ขนสีนี้ขนสีดำ บางที ผมเอา พ่อดำแม่ดำ นะครับผสมพันธุ์ออกมายังได้ ลูกหนูตัวสีออกทองทองนิดๆนะครับเนาะก็มันก็เหมือนแบบ อย่างคนต่างประเทศกับบ้านเราเนี่ยมันก็เป็นสายพันธุ์นะครับเนาะก็ ส่วนมากฝรั่งจะสีขาวนะครับของเราก็ส่วนมากจะเป็นสีเข้มนะครับเนาะก็ มันก็แตกต่างนะครับเราก็ดูแค่ หนูนะครับอายุขนาดนี้นะครับมันสมบูรณ์นะครับคนสมบูรณ์มันน้ำหนัก ขนาดไหนนะครับเนาะแล้วก็ตัวผู้อายุขนาดนี้มันสมบูรณ์น้ำหนักขนาดไหนแค่นั้นเองนะครับเราก็ต้องดูเนาะ ถ้าตัวเมีย3เดือนนะครับก็อยู่น้ำหนักประมาณ 4 5 6 ขีดประมาณนั้นนะครับที่ ก็สมบูรณ์นะครับถ้ามากกว่านี้มันก็ยิ่งสมบูรณ์นะครับก็เป็นแล้วแต่สายพันธุ์นะครับแล้วก็ถ้าตัวผู้4เดือนก็อยู่ที่ระดับประมาณ 7-8 ขีดนะครับบางทีก็1โลขึ้นไปนะครับบางทีก็ ตัวละโลนะครับแล้วก็แล้วแต่ความสมบูรณ์นะครับ หนูนะครับเพราะว่าโรงผสมพันธุ์ระยะนี้เพราะว่า1ตัวเมียพร้อมนะครับตัวผู้ก็พร้อมด้วยเหมือนกันนะครับบางที ผมอยากใช้ตัวเมีย4เดือนตัวผู้5เดือนก็ได้ครับแล้วแต่นะครับก็คือ มันอาจจะ แรกๆเราต้องดูก่อนนะครับถ้ามันเกิดลงผสมพันธุ์ในอายุมากขึ้นเนี่ย ถ้ามันกัดกันนะครับต้องรีบออกแต่ถ้าไม่กัดกันหรือไล่ขู่กันธรรมดานะครับก็คือตัวผู้ก็จะไล่ผสมพันธุ์อยู่แล้วนะครับเราก็สังเกตนะครับถ้ากัดกันเราต้องรีบจับออกเลยหนึ่งนะครับเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้ละเราต้องหาคู่อื่นให้นะครับเนาะ ก็มีหลายคำถามเนาะ ถามกันเข้ามานะครับก็สามารถอาจ ย้อนไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับไม่ว่าผสมพันธุ์ยังไงหนูไม่ติดการวิธีการเลี้ยงอาหารใช้อาหารอะไรใช้ดูแลอะไรเก็บกวาดยังไงก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับเนาะ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำในเกี่ยวกับการว่าเหมาะสมที่จะใช้พ่อแม่พันธุ์นะครับอายุกี่เดือนดีเนาะอายุกี่เดือนเหมาะสมนะครับ ส่วนตัวผมนะครับส่วนตัวผมเนาะก็ อย่างที่บอกนะครับและหลายฟาร์มก็แนะนำไม่เหมือนกันนะครับเนาะแต่ก็จุดมุ่งหมายก็คือผสมพันธุ์ให้หนูติดลูกแค่นั้นเอง นะครับก็ คลิปนี้นะครับเนาะ ท่านใดที่ นำไปปรับแต่งปรับใช้ได้นะครับสิ่งไหนที่ดีนะครับก็นำเอาไปทำนะครับสิ่งไหนที่ไม่ดีควรดูแล้วมันไม่ดีก็เอาทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับ ก็ อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเนาะสำหรับที่ผมมาแนะนำเพราะว่าผมก็จะทำแบบเป็นเชิงที่ ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงหนูนาเนาะมากกว่าแล้วก็แนะนำในการเลี้ยง วิธีต่างๆนะครับแตกต่างนานากันไปนะครับถ้าคลิปหน้าถ้าผมมีวิธีอะไรใหม่ๆนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยใน คลิปต่อไปนะครับก็ฝากมือใหม่นะครับที่เข้ามาชมนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยเนาะแล้วก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามอยู่แล้วนะครับเนาะก็ผมก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับต่อๆไปนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับมือใหม่หรือ คนที่เลี้ยงหนูอยู่แล้วเลี้ยงหนูต่างๆนะครับเนาะ มันอาจจะได้มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างนะครับแล้วก็อาจนำไปใช้นะครับอาจจะไม่มีประโยชน์ก็ทิ้งนะครับทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับก็ไม่ต้องนำเอาไปใช้นะครับวันนี้หนูนาปัญญาฟาร์มอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ